ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวดังเลขเด็ด
เลือกได้แค่รางวัลเดียว สาวถูกลอตเตอรี่2รางวัล เอาไปขึ้นเงินที่ร้าน กลับโดนบอกเลือกได้แค่รางวัลเดียว จากกรณีเพจ Facebook จีสตองผู้หญิงสวย บนโลกความจริง โพสต์ภาพเรื่องราวหลังจากถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 โดยเป็นเลขท้าย 3 ตัวและ 2 ตัว 984 84 แต่พอนำไปขึ้นเงินทางร้านกลับบอกว่าให้เลือกได้แค่รางวัลเดียวเท่านั้น เพจ Facebook โพสต์ข้อความระบุว่า ถูก 3 ตัวท้ายและ 2 ตัวในใบเดียวกัน ทั้ง 2 รางวัลไหม เพื่อนบอกไม่ได้ ได้แค่อย่างเดียว เคยถูกไปขึ้นมาแล้ว ร้านให้เลือกรางวัลเดียว น้องเพื่อนถูก แต่เพื่อนอีกคนเคยถูกแบบนี้ แล้วร้านบอกให้เลือกได้รางวัลเดียว ทั้งนี้ หลังจากภาพดังกล่าวถูกโพสต์ลงไปในโลกออนไลน์ ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นโต้แย้งกับข้อความดังกล่าว โดยระบุว่า หากสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อมาถูกทั้งสองรางวัล จะต้องได้รับเงินทั้งสองรางวัล ไม่ใช่ให้เลือกได้เพียงแค่รางวัลเดียวเท่านั้น
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งในช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ